ชาดกเรื่องหนึ่งที่น่าเล่าให้ฟังชาดกนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตัดสรุปเป็นพระพุทธเจ้าเรื่องราวในชาดกก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกหลายเรื่องก็คล้ายกับนิทานอีศบคือว่าสอนคติธรรมก็ให้แง่คิดบางเรื่องก็อาจจะดูเหมือนว่ามันไม่น่าเชื่อนะอย่างเช่นสัตว์นี่ก็พูดได้ก็คล้ายกับนิทานอีศพ แต่ว่าก็มีคติธรรมที่น้อมนำใจให้เกิดคุณธรรมแล้วก็สติปัญญามีชาดกเรื่องนึงเป็นเรื่องของพ่อกับลูกพ่อนี่ก็เศร้าโศกเสียใจเนื่องจากพ่อของตัวเนี่ยเสียชีวิตก็เอาแต่ซึมเศร้าไม่เป็นอันทำงานคนที่เป็นลูกก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอย่างไรพูดตัวแล้ว แต่ว่าพ่อก็ยังไม่หายเศร้าวันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีวัวตายลูกชายก็เลยได้ความคิดขึ้นมาวัวตายนี่ก็ไม่ฝังนะปล่อยให้นอนตาย,ยางั้นและแล้วลูกชายก็ไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกินไม่ได้เกี่ยวเปล่าๆยังขยันขยอให้วัวกินด้วยวัวมันไม่กินอยู่แล้วเพราะมันตาย ลูกชายก็ยังขยาวกินสี่กินสี่พ่อเห็นก็เลยตำหนิลูกว่าไม่มีความคิดก็บัวมันตายอยู่เราจะให้มันกินได้ยังไงมันไม่มีทางจะฟื้นขึ้นมากินได้ลูกชายได้ทีก็เลยบอกว่าไอ้บัวเนี่ยมันก็ยังมีตัวอยู่นะยังมีหัวยังมีขาผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะฟื้นขึ้นมากินได้แต่โป้ ปู่ไปถึงพ่อของพ่อที่ตายไปแล้วเผาไปแล้วไม่เหลืออะไรแล้วแต่พ่อก็ยังคล่ำครวญอยากจะให้ปู่กลับมาอย่างนี้นี่ไม่เรียกว่าไร้ความคิดหรอพอพูดอ,อย่างนี้เข้าพ่อก็ได้สติขึ้นมาทันทีว่าเออนะเราไปว่าลูกว่ามันโง่ที่จะให้วัวนี่ฟื้นมากินหญ้าแต่ว่าเราก็ โง่ไม่แพ้กันหรืออาจจะโง่ยิ่งกว่าชาดก็ยังมีอีกเรื่องคล้ลายๆกันเป็นเพื่อนสองคนคนหนึงก็เสียลูกไปก็เศร้าโศกคร่ำครวญเพื่อนก็ไม่รู้จะแนะนำอย่างไรก็เลยแกล้งทำเป็นเศร้าบ้างคนที่เสียลูกก็เลยถามเพื่อนว่าทำไมถึงเศร้าก็บอกว่าอยากได้พระธิต์ระจันทร์พอเพื่อนได้ยินก็เลยบอกว่าเจ้านี่โง่จัง พระธิดาจันจะเอามาได้ยังไงโง่แท้ๆเพื่อนก็เลยได้ทีก็เลยบอกว่าพระจันพระทินนี้ยังเห็นอยู่ก<ด>็ดตาแล้วก็ยังเห็นว่ามันเคลื่อนไปได้แต่ว่าลูกของท่านเนี่ยเผาไม่เหลือซากแล้วแต่ท่านยังร้องไห้คร่ำครวญอยากจะให้ลูกกลับมาใครกันที่โง่กว่ากันระวังเรากับท่านนี่ใครกันที่โง่กว่ากันเอ,อเพื่อนก็ได้คิดขึ้นมาทีว่าเออตัวนี้โง่นะ ไปร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปแล้วไม่มีอะไรเหลือรอแล้วเหลือแค่อติธาตานั้นเองอนนีทานชาดกสองเรื่องนี้ก็เป็นแง่คิดได้ดีนะว,ว่าคนเราเนี่ยมักจะลืมดูตัวเองแต่ว่าไปมองที่คนอื่นเรามักจะเห็นคนอื่นชัดเจนว่ามันโง่ไร้ความคิดที่ร้องห่มร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้วแต่ว่า เราลืมมองดูตัวเองว่าเราก็โง่ไม่แพ้กันอันนี้เราก็คงจะเห็นได้นะในชีวิตประจำวันเหมือนกันคนหลายๆคนที่แนะนำใครต่อใครได้ว่าเอออย่าไปเสียใจเลยนะของมันก็หายไปแล้วคนก็ตายไปแล้วอย่าไปเสียใจอย่าไปหงุดหงิดหรือเศร้าโศกหรือโมโหที่อะไรต่อแล้วไม่เป็นไปตามใจคนเราแนะนำผู้อื่นได้ แต่เวลาเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับตัวนี่ในสิ่งที่แนะนําไปนี่ไม่สามารถจะมาใช้กับตัวเองได้เลยอันนี้เพราะมันจมอยู่ในความเศร้าความโศกจมอยู่ในความโกรธความโมโหก็เลยมองไม่เห็นตัวเองคนเรานี่เรามักจะไปเพ่งออกนอกเยอะอย่างที่พูดเมื่อวานแล้วเวลาเรามองออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็มีความคิดดีๆที่จะแนะนาใครได้เราสามารถจะใช้เหตุผลกับ พื่อนกับใครต่อใครก็ได้เวลาเขาทุกข์แต่เวลาตัวเองทุกข์นี่เพราะสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าโกรธเพราะถูกกระทบเรากลับมองไม่เห็นตัวเองเท่าไหร่เราก็เศร้าหรือกระฟัดกระเฟียดอันนี้เรียกว่าไม่รู้ตัวทําไมถึงไม่รู้ตัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกกระทบโดยตรงคนอื่นตายเราก็ไม่เสียอ,อกเสียใจ เราก็เลยสามารถจะใช้ความคิดใช้เหตุผลแนะนำเขาได้แต่ว่าเวลาของของเราของรักของเราหายของรักของเราหรือคนรักของเราตายอารมณ์มันก็เกิดขึ้นเหตุผลมันก็ไม่ทำงานแล้วมันก็จมอยู่กับเรื่องของตัวที่ว่าเหตุผลไม่ทำงานนี้ก็หมายถึงเหตุผลที่เกี่ยวกับตัวเองนะที่จะมาแนะนำตัวเองนี่มันมันไม่ทำงานละมันจมอยู่ใน อารมณ์ความรู้สึกมากแต่ก็ยังแนะนำคนอื่นได้อยู่นะอย่างพ่อที่สูญเสียพ่อไปก็ยังแนะนำลูกได้ว่าโอ้เจ้านี่โง่จังวัวตายแล้วทำไมไปยังเลี้ยงวัวอยู่อันนี้ยังแนะนำคนอื่นได้อยู่แล้วก็แนะนำดีซะด้วยเป็นเหตุเป็นผลแต่ว่าไม่สามารถจะแนะนำตัวเองได้เพราะว่ามันลืมตัวไปแล้วลืมตัวลืมตัวเพราะอะไรก็เพราะเข้าไปในอารมณ์ จมอยู่ในอารมณ์เศร้าอารมณ์โศกเมื่อลืมตัวก็ไม่เห็นตัวเองนอกจากไม่เห็นตัวเองแล้วความคิดสติปัญญามันก็ก็หมดไปด้วยแต่ว่าถ้าเราพยายามที่จะหันมาดูตัวเองบ่อยๆการที่หันมาดูตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันก็ทําให้เรานี้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้นและยิ่งถ้าเรามีสติสติมันก็จะดึงจิตออกจากอารมณ์ หันมาเห็นตัวเองว่ากำลังเศร้าอยู่ว่ากำลังคล่ำควรวญในสิ่งที่มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงให้กลับคืนดีได้มันเห็นได้นะเราเห็นตัวเองได้ไม่ใช่เห็นด้วยตาแต่เห็นด้วยใจคือเอาตัวเองออกมาเอาจิตออกมาจากความเศร้าเห็นความเศร้าตอนนั้นตัวเองไม่ใช่ผู้เศร้าแล้วแต่เห็นความเศร้าก็เห็นเลยว่าเออเรานี่งโง่นะแต่ว่าถ้าเกิดเรามัวแต่มองออก ไปข้างนอกมองไปที่คนอื่นเราจะไม่เห็นตัวเองได้เลยแล้วก็จะลืมตัวเองได้ง่ายนะพวกเราเคยฟังนิทานอีศบใช่ไหมเรื่องหมาคาบเนื้อคาบเนื้อหมามาได้เนื้ออยู่เนื้ออยู่ก้อนหนึ่งชิ้นหนึ่งคล้ายๆหมาดําตัวที่อยู่บันไดเนี่ยมันได้เนื้อมามันก็ดีใจระหว่างที่มันจะกลับไปหาที่กินที่ไม่มีหมาตัวอื่นเห็น มันก็เดินข้ามสะพานเดินข้ามสะพานมันก็มองมาที่แม่น้ําก็เห็นเงาของหมาตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวมันเองนั่นแหละแต่มันไม่รู้หมานี่มันไม่รู้นะเอากระจกสองหน้ามันนี่มันยังไม่รู้เลยว่าไอหมาที่อยู่ในกระจกนี่คือตัวมันหมาไม่มีความรู้สึกตัวไม่มีความรู้จักตัวเองไม่เหมือนลิงไม่เหมือนช้างเอากระจกสองหน้านี่ช้างหรือลิงมันรู้เลยว่านั่นคือตัวมันเด็กทารกก็เหมือนกัน แต่ว่าหมานี่มันเห็นเงาตัวเองในแม่น้ํามันไม่รู้ว่าคือตัวมันเองก็นู่เป็นหมาอีกตัวหนึ่งแล้วที่สะดุดใจมันคือว่าก้อนเนื้อในปากของหมาตัวนั้นมันก็ใหญ่ด้วยมันอยากได้มากความอยากได้มากจิตมันก็ไปเพ่งอยู่ข้างนอกที่ตัวหมานั้นพออยากได้มันก็เลยทางานก็เลยอ้าปากอ้าปากเพื่อที่จะคว้าเอาไปงับเอาชิ้นเนื้อชิ้นนั้น แล้วเป็นยังไงไอ้เนื้อในป่ามันก็หลุดลงแม่น้ำไปเป็นนั้นว่าหมดเลยเนื้อที่หมาตัวนั้นที่มันอยากได้ก็หายไปเนื้อในป่าของมันก็หลุดไปด้วยมันนีิริภะอะไรก็เพราะมันจิตมันเพ่งออกนอกมันไปสนใจข้างนอกพอไปสนใจข้างนอกมันก็ลืมลืมตัวลืมตัวว่ากำลังคว้าว่ากำลังงับอะไรอยู่แล้วนะคนเราบ่อยครั้งก็ ไม่ต่างจากหมาตัวนี้นะก็คือว่ามันไปสนใจแต่เรื่องข้างนอกจนลืมตัวไม่ได้ลืมตัวอย่างเดียวยังลืมว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่เราลืมไปเลยแล้วคนเวลานี้ก็มักจะมองไปที่คนอื่นมากนอกจากมองไปที่คนอื่นแล้วจนลืมตัวแล้วก็ยังลืมไปว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองมีนั้นก็มีค่าบางทีเรารู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นมันไม่มีค่าเพราะว่า มันเป็นของเก่ามันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ามันเป็นรถรุ่นเก่าบางทีไปเห็นคนอื่นเขาหน้าตาดีก็เลยดูถูกตัวเองว่าหน้าตานี้ไม่ดีเป็นขี้เูือขี้เลย่หรือว่าไปเห็นว่าเออคนหนึ่งเขามีพ่อมีแม่ที่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าพ่อแม่ของเรานี่มันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่โดยลูกชาวบ้านที่ไปเรียนในเมืองไปเห็นแสงสีก็จะดูถูกไม่เห็นคุณค่าของ หมู่บ้านของตัวดูถูกพ่อแม่ของตัวว่าไม่ทันสมัยไม่มีความรู้จบแค่ปอเสี่เป็นชาวนาอย่างนี้เป็นกันเยอะนะลูกที่ดูถูกไม่เห็นคุณค่าไม่ภูมิใจท้องถิ่นของตัวหรือว่าไม่ภูมิใจไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่ของตัวของวัฒนธรรมของตัวไปหลง ภูมิใจวัฒนธรรมของกรุงเทพไปหลงภรรมูมิใจวัฒนธรรมของในเมืองอยากเป็นอย่างนั้นบ้างหรือว่าถ้าเป็นคนในเมืองคนในกรุงเทพก็ก็ไปไปหลงไหลชื่นชมวัฒนธรรมของตะวันตกซึ่งมันก็มีดีนะแต่ว่าพอไปหลงไหลมากเกินไปมันก็ลืมลืมเห็นคุณค่านะของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ วัฒนธรรมก็ดีชุมชนก็ดีพ่อแม่ก็ดีอันนี้ก็คือเรียกว่าไม่ต่างจากหมาที่มันอยากได้เนื้อในแม่น้ำนะแล้วมันก็ลืมไปหรือว่ามันมีเนื้ออยู่ในปา่าถ้ามันไม่ลืมเนี่ยมันก็จะรู้ว่าโอ้เนื้อที่ในที่ในป่านั่นก็มีประโยชน์มีคุณค่าแต่มันไม่ไม่สนใจแล้วเพราะมันลืมไปแล้วมันก็เสียสิ่งนั้นไปนะเพราะว่าไปสนใจแต่สิ่งข้างนอก เราก็จะสูญเสียสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทรัพสมบัติสิ่งของวัฒนธรรมชุมชนพ่อแม่มันเรื่องเดียวกันทั้งนั้นนะถ้ามองให้ดีลรวที่ทำงาน,นเขาคือว่าเราลืมตัวและเราก็ถูกความทุกข์ครอบงำด้วยแล้เราต้องหันกลับมาหันกลับมาเพื่อที่จะรู้จักตัวเองแล้วก็หันมาดูตัวเองอยู่เสมอเรียกมองตนนะ เรียกว่กลับมามองตนเมื่อมองตนก็จะไม่ลืมกายไม่ลืมใจรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าลืมกายลืมใจเมื่อไหร่เวลาโกรธก็ไม่รู้ตัวนะเวลาเศร้าก็ไม่รู้ตัวนะมันจมก็ไม่ในโกรธจมก็ไปในความเศร้าเวลาฟุ้งซ่านก็ไม่รู้ตัวคิดฟุ้งไปได้ยาวและพอรู้ตัวขึ้นมาจำไม่ได้แล้วว่าคิดเรื่องอะไรบ้างเราเคยสังเกตไหม เวลาเราคิดฟุ้งใจลอยเสร็จแล้วกลับมาอยู่กลับมารู้ตัวเออถามตัวเองว่าเมื่อกี้คิดอะไรนี่มันจําไม่ได้เลยนะอันนี้เรียกว่าคิดแบบไม่รู้ตัวให้ตอนคิดนี่ก็สนุกนะตอนคิดนี่ก็แหมมันเพลิดเพลินหรือว่าเป็นจริงเป็นจังมากแต่นั่นคือความฝันอย่างหนึ่งมันเหมือนกับเวลาเราฝันแล้วเราตื่นขึ้นมาเราจําไม่ได้ว่าฝันอะไรทั้งที่ตอนที่ฝันนะั้นมันฝันเป็นเรื่องเป็นราวยาเวเหยียดมาก แต่ตื่นขึ้นมาจําไม่ได้ว่าฝันอะไรเวลาฟุง้งเวลาใจลอยก็เหมือนกันนะฝันเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียดแต่พอรู้ตัวขึ้นมาจําไม่ได้แนละ้วอันนี้เรียกว่ากลางคืนฝันกลางวันฟุง้งเรียกว่าเป็นความหลับหรือว่าความหลงความละเมออย่างหนึ่งเราละเมอท,ทั้งทังที่ยังตื่นอยู่นะอันนี้ถึงเรียกว่าไม่ตื่นรู้ไม่รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วพอเราไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยมันก็ปล่อยให อารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำจนทําให้เกิดความทุกข์ได้เวลาเห็นใครทําอะไรไม่ดีกับเราเนี่ยเราก็โกรธและตอนที่โกรธเราก็ไม่รู้ตัวนะเพราะว่าใจตอนนั้นเนี่ยมันคิดแต่จะแก้แค้นมันคิดแต่จะตอบโต้และมันก็แปลกนะเราไม่ชอบให้ใครทําอะไรกับเราแต่เรากลับชอบทําอย่างนั้นกับคนอื่นเช่นเขาว่าเราเราไม่ชอบแต่เราก็เผลอว่าเขาไม่ได้ เขาแกล้งเราเราไม่ชอบท้าเราก็ไปแกล้งเขาบ้างเขานินทาเราไม่ชอบแต่แล้วเราก็ไปนินทาเขากลับนี่ทำโดยไม่รู้ตัวนะนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่าพอไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยความกรธมันขึ้นขึ้นมาในใจเราไม่รู้เราก็เลยเป็นท่าของความกรธวปล่อยให้ความกรธนี่มันพาเราไปความกรธมันชวนให้เราอยากดา่าเราก็ด่าไปความเกลียดมันชวนให้เรา แกล้งเขาหรือว่าตอบโต้เขาใส่ร้ายเขาเราก็ทำไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าเราเอาเขาเป็นครูคนที่เราไม่ชอบนี่เรามักจะเอาเขาเป็นครูนะก็คือว่าเขาทำยังไงกับเราเราก็ทำอย่างนั้นกับเขาบ้างแล้วเราก็คิดว่าแบบนี้ดีที่จริงเนี่ยเราเราเกลียดเขาเราด่าเขาเราหาว่าเขาเป็นหมาแต่ไปไปมาๆมาเรากับ ถือเอาเขาเป็นครูเขาทำอะไรอย่างไรเราก็เรียนแบบเขาเรากำลังยกย่องเชิดชูเขาว่าเขาเป็นครูของเราทาัทาง้ทงที่เราดูถูกเขาทาัทาง้ทงที่เราเห็นว่าเขาเลวแต่ทำไมเราถึงเอาเขาเป็นครูได้ก็เพราะเราไม่รู้ตัวเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเด็กที่แก้งเอาปืนมายิงพระเ,เวลาบินธบาตแั้วเราก็หัวเราะใครๆเจอแบบนี้ก็หัวเราะได้แต่ทำไมเวลาคนอื่นเขา ทำอย่างนั้นกับเราเขามาว่าเราเขาจะมามุ่งร้ายกับเราทําไมเราไม่หัวเราะเหมือนกับที่เราหัวเลาะเด็กม้งถ้าทําอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันนะมันก็เมื่อคนบ้านเวลาคนบ้ามาว่าเราแล้วเราก็หัวเราะได้แต่ทําไมคนอื่นมาว่าเราทําไมเราไม่หัวเราะอย่างนั้นบ้างเพราะว่าทั้งที่เขาเองก็อาจจะบ้าเหมือนกันคนเรามันไม่ได้บ้าตลอดเวลานะบางช่วงบางขณะก็บ้า คือบ้านในอารมณ์ถ้าเรามองเห็นคนที่เขาว่าเราคนที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราว่าเขาเหมือนกับคนบ้านคนเสียสติเราก็คงจะไม่ถือสาเขาอยากให้มองแบบนี้บ้างที่จริงในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้นะไม่ว่าใครจะมาทุบตีเราเอาก้อนหินขว้างปาหรือว่าทำรายด้วยอาวุธถ้าหากว่าจิตใจเราแปรผันนะ เรากล่าววาจาชั่วหย,ยาบก,ก็ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามคําสอนของพระองค์แต่ว่าถ้าจะปฏิบัติตามคําสอนของพระองค์ก็คือว่ารักษาใจไม่ให้แปรผันไม่ให้แปรปรวนไม่กล่าววาจาชั่วหย,ยาบรักษาใจให้มีความเมตตาเอ็นดูเกื้อกูลเนี่ยน,นี่คือคือสิ่งที่เราควรทําซึ่งเราก็ทําอยู่ถ้าเกิดว่าเรามองคนเหล่านะั้นมันก็เด็กๆที่เอาปืนมายิงมันก็เอ็นดู หน้าเอนดูดีแต่ถ้าเราไปคิดอย่างอื่นมันก็ทำให้โกรธได้และพอใจเราไปเพ่งอยู่ที่จะหาทางแก้แค้นเขาเราก็จะลืมตัวเราก็จะลืมว่าเราเองก็กำลังทุกข์ด้วยไฟโทสะไฟโทสะมันกำลังเผาใจเราและพอเราปล่อยให้ไฟโทสะเผาใจเราแล้วนะครนะาวนี้แหละมันจะสั่งให้เราทำอะไรคนคนนั้นเราก็ทำได้ทั้งนั้นต,ตั้งที่ทำไปแล้วเราเดือดร้อน เช่นไปด่าเขาเสียห,หายคนหนึ่งก็จะมองว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะบ้างหรือว่าเราไปทำร้ายเขาเราก็ถูกลงโทษเช่นไปทุบตีกันไปตีกันเดี๋ยวนี้นักเรียนก็ตีกันบ่อยมีวิดีโอคลิปเผยแพร่อันนี้ก็เพราะทำด้วยความโกรธแล้วก็ลืมตัวเสียแล้ะตัวเองก็เสียหายเองพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดโกรธคนที่โกรธไว้ก่อน พูดง่ายคือผู้ได้โกรธตอบอผู้นั้นเลวกว่าผู้นั้นงโง่กว่าคนที่เราโกรธงั้นการโกรธตอบเนี่ยทำไมถึงโง่กว่าทำไมถึงเลวกว่าก็เพราะว่าเราอยากจะทำร้ายเขาแต่คนที่ถูกทำร้ายเป็นคนแรกก็คือเราเพราะปล่อยเราปล่อยให้ไฟโทรสามันเผาลนจิตใจแล้วนี่ก็ไม่รู้ตัวด้วยนะทุกข์ก็ไม่รู้ตัวก็เพราะว่าใจนี่มันไปจดจ้องไปจดจ่ออย,อยู่กับคนโน้นคนนั้น ลืมตัวนั่นถึงเวลาที่เราต้องกลับมาดูใจของเรา,าการปฏิบัติธรรมที่เราทําทั้งหมดนี้ก็เพื่อไม่ให้ลืมตัวไม่ให้ลืมกายไม่ให้ลืมใจถ้าเราลืมกายลืมใจเมื่อไหร่นะชีวิตเราก็อาจจะพลังเผือพลังพลาดได้ทางกายมีสตนะิก็คือทําให้เราระลึกได้ในกายและใจเราเระลึกได้ในเรื่องอื่นมาเยอะแล้วนะระลึกได้จําได้ว่าดาราคนนี้ ชอบกินอะไรดาราคนนี้ร้องเพลงอะไรเราจำได้ว่าเขาแสดงคอนเสิร์ตท,ที่ไหนอย่างคนที่ไปออกรายการโทรทัศน์แฟนพันธุ์แท้หรือรายการต่างๆนี่วความเขาแสดงความสามารถในการจำได้เก่งมากแต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำนั่นคือว่าการระลึกได้ในเรื่องกายเรื่องใจคือไม่ลืมตัวซึ่งมันต้องอาศัยสติที่ไวมาก ขณะที่ฟังอยู่นี้บางคนก็อาจจะใจลอยไปใจลอยไปที่บ้านหรือว่านึกแล้วว่าพรุ่งนี้กลับบ้านนี่จะทำอะไรบ้างไม่ได้ทำมามา3สี่วันแล้วพอใจลอยแล้วระลึกได้ขึ้นมาอันนั้นเรียกว่ารู้ใจแล้วคือรู้ว่ามันเผลอไปนวกลับมาพอกลับมาก็ระลึกได้ว่ากาลังนั่งอยู่ตรงนี้อันนี้ก็เรียกว่าระลึกรู้ในกายความระลึกรู้ในกายในใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เมื่อมีสติในปัจจุบัน มีสติในปัจจุบันคือระลึกได้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่เราระลึกได้ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการระลึกได้ในเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ในอดีตหรือว่าระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคตหมายความว่ายังไงระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคตเชนระลึกได้ว่าวันจันนี้อาทิตย์หน้าจะทาอะไรบ้างเรานัดใครไว้บ้างระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคตแต่เรื่องที่เป็นปัจจุบันระลึกไม่ค่อยได้นะทำอะไรไปขณะนี้ กำลังนั่งอยู่นี้เดี๋ยวใจมันไปแล้วใจมันลอยไปแล้วมันไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างกว่าจะระลึกได้ในเรื่องปัจจุบันว่ากำลังนั่งอยู่กำลังฟังอยู่บางทีคิดไปไม่รู้กี่เรื่องแล้วแล้วที่เราเวลาเวลาเราโกรธเนี่ยหรือเราเศร้าเนี่ยเราจะไม่ระลึกรู้ในปัจจุบันเลยเราจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่แต่เราดูเรื่องคนอื่นได้ดีนะัก เรารู้ว่าเขาโง่ที่กำลังเศร้าโศกเสียใจเรารู้ว่าเขาโง่ที่เขากำลังโกรธและทำลายตัวเองเรารู้ว่าเขาโง่ที่อกหักและทำไมยังกลุ้มอกกลุ้มใจทำไมปล่อยวางไม่ได้เรารู้วา่าที่เขาเศร้าโศกเพราะสอบเป็นท้ายไม่ได้สอบไม่ติดนี่มันเป็นการเศร้าโศกเกินเหตุเรารู้ชัดแต่พอเจอเข้ากับตัวนี่ไม่รู้เลยลืไมไปหมด บางทีเรื่องอาจจะเบาบางกว่าของเพื่อนด้วยซ้ำแต่ว่ามันหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วงั้นกลับมานะกลับมาระลึกรู้ในกายและใจให้รู้เท่าทันปัจจุบันให้ได้ถ้ารู้เท่าทันปัจจุบันก็รับประกันได้ว่าจะทุกข์น้อยลงจะทุกข์น้อยลงกว่าที่เป็นอยู่แน่นอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ก็ให้เรากลับมากลับมามองตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่ใช่มองที่กระจกนะ มองที่กระจกนั้นมันอาศัยอาศัยตาเนื้อแต่ว่าที่ต้องมีให้มากๆก็คือตาในคือสตินั่นเองให้และที่เราปฏิบัติเนี่ยนะก็เพื่อให้มันเห็นเพื่อให้มันระลึกได้มันเผลอไปกี่ครั้งก็รู้รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนี่แหละก็ทําให้รู้กายรู้ใจได้ไวขึ้นมีสติไวขึ้นไม่ต้องทําเฉพาะที่นี่ก็ได้แต่ว่ากลับไป ที่บ้านกลับไปที่ทํางานก็ทําอยู่เรื่อยๆให้การเจริญสตินี่ดีนะแม้ว่าโกรธแม้ว่าเศร้าก็เป็นเรื่องดีทะลุโกรธก็รู้ว่าโกรธเศร้าก็รู้ว่าเศร้าฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งเครียดก็รู้ว่าเครียดถือว่าดีไม่จําเป็นว่าจะต้องสงบนะบางคนปฏิบัตินี่ต้องการจะเอาสงบพอไม่สงบก็เสียใจพอหงุดหงิดก็เสียใจที่จริงอย่าไปเสียใจไอ้ที่เกิดขึ้นน่ะดีทั้งนั้นถ้าะู้นะเรียกว่ารู้ใจ รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งโกรธก็รู้ว่าโกรธไอการรู้แบบนี้แหละมันเป็นของดีที่ต้องทําอยู่เรื่อยๆการปฏิบัติเนี่ยถ้ามันรู้ในปัจจุบันแล้วอะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นเพราะว่าใจของเราเป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้เราไม่สามารถจะควบคุมให้มันสงบได้แต่เราสามารถที่จะช่วยให้มันรู้รู้ได้ไวรู้ได้ไวแล้วการรู้ไวๆอ,อย่างนี้แหละจะเป็นเครื่องรักษาใจของเรา ให้ขอยให้ห่างจากความทุกข์ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ